ฉายภาพเบื้องลึกอิสราเอลไม่น่าทำสำเร็จในการกวาดล้างฮามาสให้สิ้นซากได้ ในขณะที่มีโอกาสสูงลิ่วที่สงครามจะบานปลายขยายตัวได้ ทั้งผู้ช่วยของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐ และก็พวกเจ้าหน้าที่ในภูมิภาคตะวันออกกลางที่ทราบเรื่องนี้กันดีต่างพูดกันว่าในขณะที่อิสราเอลอาจจะวางแผนการอันทรงประสิทธิภาพขึ้นมาเพื่อใช้ในการสร้างความเสียหายให้แก่ฮามาสอย่างชนิดยืนยาวถาวร แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้พิจารณาในการจะทำยุทธศาสตร์เพื่อการถอนตัวออกมาจากจุดนั้น นั่นก็คือหลังจากที่อิสราเอลได้ชนะศึกแล้ว พวกเขาจะทำอย่างไรต่อไปกับดินแดนของฉนวนกาซาที่สำนักข่าวรอยเตอร์ของดูไบและก็วอชิงตันได้บอกว่าอิสราเอลกำลังประกาศคำโตที่จะทำลายกลุ่มฮามาสให้ราบเรียบด้วยการบุกเข้าไปในดินแดนฉนวนกาซาเพื่อโจมตีกวาดล้างอย่างดุเดือดและก็รุนแรงแบบไร้ความปราณีทว่ากลับมองไม่ค่อยเห็นว่ามีการกำหนดแนวทางเพื่อการปิดเกมนี้โดยไม่ได้มีแผนการอันชัดเจนใดๆเกี่ยวกับวิธีการเข้าปกครองดินแดนของชาวปาเลสไตน์ซึ่งต้องเข้าไปจัดการอย่างแหลกลานยับเยินยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแห่งนี้จนกระทั่งถ้าหากกองทัพของรัฐยิวได้ประสบชัยชนะเป็นผู้พิชิตในสมรภูมินี้ก็ตามในการปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลได้ใช้ชื่อว่ารหัสว่ายุทธการดาบเหล็กกล้า Operation Swords of Iron ในครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความเหี้ยมเกรียมดุร้ายอย่างชนิดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนและก็จะไม่เหมือนกับสิ่งใดๆทั้งสิ้นที่อิสราเอลได้เคยกระทำกับกาซาในอดีตที่ผ่านมาและทั้งนี้ตามปากคำของเจ้าหน้าที่ทั้งระดับภูมิภาคของฝ่ายตะวันตกรวมแปดคนซึ่งก็มีความรู้เกี่ยวกับการต่อสู้สู้รบขัดแย้งคราวนี้แต่ก็ขอให้สงวนนามพวกเขาเอาไว้สืบเนื่องจากความอ่อนไหวของเรื่องนี้ด้วยในเวลานี้อิสราเอลได้เรียกระดมกำลังพลสำรองเข้าเป็นทหารประจำการเป็นจำนวนถึง สามแสนหกหมื่น คนซึ่งถือว่ามากที่สุดเป็นประวัติการณ์อีกทั้งยังกำลังถล่มโจมตีทิ้งระเบิดใส่ดินแดนซึ่งมีขนาดเล็กๆแห่งนี้แบบ non-stop หลังจากที่กลุ่มฮามาสได้บุกจู่โจมภาคใต้ของอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมได้สังหารผู้คนไปเป็นจำนวนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ราย ซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นพลเรือนตามคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ระดับภูมิภาคสามรายที่มีความคุ้นเคยกับทหารได้หารือกัน ระหว่างสหรัฐกับผู้นำในภูมิภาคตะวันออกกลาง ยุทธศาสตร์ในเฉพาะหน้านี้ของอิสราเอลคือมุ่งทำลายโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของดินแดนกาซาแม้กระทั่งจะต้องทำให้พลเรือนเกิดการบาดเจ็บล้มตายอย่างสูงลิ่วก็ตามที มันก็ได้ผลักดันประชาชนเข้าไปในดินแดนเล็กๆแห่งนี้ให้เคลื่อนย้ายลงไปทางใต้ทางชายแดนที่ติดต่อกับอียิปต์และก็ไล่ล่าพวกฮามาสด้วยการทำลายล้างระบบอุโมงค์ใต้ดินที่สุดสลับซับซ้อนอย่างกับเขาวงกตเลยทีเดียว ซึ่งกลุ่มนี้ก็ได้จัดสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ดำเนินการปฏิบัติการของพวกเขา ซึ่งกระนั้นตามทีพวกเจ้าหน้าที่อิสราเอลก็ได้บอกว่าพวกเขายังไม่ได้มีไอเดียที่ชัดเจนหรอกว่าภายหลังเสร็จศึกคราวนี้แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นในอนาคตจะเป็นอย่างไรผู้ช่วยบางคนของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาได้กำลังแสดงความกังวลกันว่าในขณะที่อิสราเอลอาจจะวางแผนการอันทรงประสิทธิภาพขึ้นมาเพื่อสร้างความเสียหายให้แก่ฮามาสอย่างชนิดถาวรแต่พวกเขาก็ยังไม่ได้พิจารณาถึงยุทธศาสตร์ในการถอนตัวออกมาและนี่ก็เป็นคำกล่าวอ้างของแหล่งข่าวรายหนึ่งในกรุงวอชิงตันซึ่งมีความคุ้นเคยกับเรื่องนี้ดีในทริปการเดินทางไปเยือนของอิสราเอลของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐคือแอนโทนีบริงเคนและก็รัฐมนตรีกลาโหมลอยออสตินของสหรัฐในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มุ่งเน้นให้เห็นย้ำให้เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องโฟกัสในเรื่องแผนการสำหรับการจัดการกาซาในช่วงหลังสงครามและทางเจ้าหน้าที่หลายรายของฝ่ายอาหรับก็รู้สึกตื่นกลัวขึ้นมาเช่นกันจากการที่อิสราเอลยังไม่ได้กำหนดแผนการอันชัดเจนสำหรับอนาคตของดินแดนแห่งนี้ซึ่งถูกปกครองโดยฮามาสมาตั้งแต่ปี สองพันหก และก็เป็นถิ่นอาศัยของผู้คนจำนวน สองจุดสาม ล้านคน ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าอิสราเอลไม่ได้มีแผนปิดเกมสำหรับกาซาแล้วก็ยุทธศาสตร์ของพวกเขาคือการทิ้งระเบิดเป็นพันๆหมื่นๆลูกเพื่อทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้ราบเรียบและก็ยกกำลังบุกเข้าไปแต่จากนั้นแล้วจะเป็นยังไงต่อละพวกเขาไม่ได้มียุทธศาสตร์เพื่อการถอนตัวใดๆสำหรับนำมาใช้ในวันถัดๆมาในการลุกรานของอิสราเอลยังไม่ทันได้เริ่มต้นขึ้นแต่พวกเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบของกาซาก็ได้แถลงว่ามีชาวปาเลสไตน์ถูกสังหารไปแล้ว สามพันห้าร้อย คนจากการถล่มทิ้งระเบิดและสาดกระสุนปืนใหญ่และลูกจรวดของฝ่ายอิสราเอลโดยราวๆหนึ่งในสามของเหยื่อเหล่านี้คือเด็กๆซึ่งเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตที่สูงกว่าในการสู้รบขัดแย้งระหว่างฮามาสกับอิสราเอลในคราวก่อนๆไม่ว่าครั้งไหนๆโดยไบเดนซึ่งได้เดินทางไปเยือนอิสราเอลเป็นช่วงสั้นๆเมื่อวันพุธที่ สิบแปด ตุลาคมได้บอกกับฝ่ายอิสราเอลว่าจำเป็นจะต้องทำให้ฮามาสได้ชดใช้อย่างสาสมกับความผิดที่พวกเขาได้กระทำกระนั้นเขาก็เตือนให้ระมัดระวังโดยชี้แจงในภายหลังว่าจากการโจมตีที่นิวยอร์กในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สอง พันหนึ่ง ในเหตุการณ์ในวันๆแล้วสหรัฐได้ทำความผิดพลาดไปหลายๆประการ ก็ได้บอกว่าชาวปาเลสไตน์ส่วนใหญ่นั้นที่สุดนั้นไม่ได้เป็นพวกฮามาส เขากล่าวว่าฮามาสไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชนชาวปาเลสไตน์ แอรอน เดวิด มิลเลอร์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องตะวันออกกลางได้ทำงานกับกลุ่มคลังสมองมูลนิธิคาร์เนกีเพื่อสันติภาพระหว่างประเทศได้พูดถึงการเยือนของไบเดนว่าจะทำให้เขามีโอกาสกดดันเบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลได้ขบคิดอย่างรอบคอบในประเด็นปัญหาต่างๆ เช่นสัดส่วนของการใช้กำลังและการวางแผนระยะยาวสำหรับกาซาก่อนที่จะยกกำลังเข้ารุกรานกาซา ซึ่งกาซานั้นเป็นเมืองแห่งอุโมงค์ พวกเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลรวมทั้งเนทันยาฮูได้บอกว่าพวกเขาจะกวาดล้างฮามาสเพื่อล้างแค้นให้แก่กับการเข่นฆ่าเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งกลายเป็นการโจมตีของกลุ่มนักรบครั้งก่อนที่ทำให้เกิดการนองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งมีอายุ เจ็ดสิบห้า ปีของประเทศอิสราเอล ต่อจากนั้นจะทำอะไรกันต่อไปก็ยังเป็นเรื่องที่ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนในขณะนี้ แล้วก็ยังได้กล่าวว่าแน่นอนแล้วว่าเรากำลังคิดเรื่องนี้กันอยู่และกำลังจัดการกับเรื่องนี้อยู่และเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับการประเมินผลต่างๆและต้องครอบคลุมเอาทั้งสภาความมั่นคงแห่งชาติฝ่ายทหารและฝ่ายอื่นๆเข้ามาด้วยซึ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนจบนี้จะเป็นอย่างไรมันก็เป็นคำกล่าวของผู้อำนวยการสภาความมั่นคงแห่งชาติอิสราเอลซึ่งก็ชื่อชากีฮาเนเกบีก็ได้บอกกับพวกผู้สื่อข่าวเมื่อวันอังคารวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมาซึ่งเขาก็ได้กล่าวว่าเรายังไม่ทราบว่านี่จะเป็นอย่างไรที่จะมั่นอกมั่นใจได้หรอกและก็ยังกล่าวว่าที่เราทราบแน่ๆแล้วก็คือสิ่งที่มันจะเป็นมันจะไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วเขากล่าวโดยอ้างอิงถึงจุดหมายที่ประกาศออกมาจากของทางการอิสราเอลว่าต้องการกำจัดฮามาสให้สิ้นซากไปกระนั้นทั้งเรื่องนี้มันก็ยังคงเข้าข่ายเป็นสิ่งที่พูดง่ายกว่าที่จะทำต่อมานี้ก็มีแหล่งข่าวในระดับภูมิภาครายแรกได้บอกว่าที่หลบซ่อนของพวกฮามาสนั้นมันเป็นนครอุโมงค์ใต้ดินซึ่งทำให้อุโมงค์ของพวกเวียดกงนั้นดูเป็นของเด็กเล่นไปเลยมันก็เป็นการอ้างอิงถึงกองกำลังจรยุทธ์ฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่สามารถอาศัยระบบอุโมงค์ของตนในการหลบซ่อนและก็ท้าทายเล่นเอาเถิดเทิงกับกองทหารสหรัฐในเวียดนามใต้ซึ่งก็บอกว่าพวกเขาซึ่งเป็นกองทัพอิสราเอลไม่สามารถจะกำจัดฮามาสให้หมดไปด้วยการใช้รถถังและอำนาจการยิงหรอกส่วนในทางด้านผู้เชี่ยวชาญทางการทหาร ระดับภูมิภาคสองรายได้บอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าฝ่ายกองกำลังของฮามาสซึ่งใช้ชื่อว่ากองกำลังอาวุธ เอชเซดีนอันกัสซัมได้ระดมกำลังเพื่อรับมือกับการรุกรานนี้แล้ว แล้วก็รวมทั้งมีการติดตั้งพวกทุ่นระเบิดต่อสู้รถถัง แล้วก็พวกกับระเบิดที่เล่นงานบุคคลเอาไว้ซุ่มโจมตีกองทหารที่จะบุกมา ซึ่งการรุกโจมตีของอิสราเอลในครั้งที่กำลังจะเกิดครั้งนี้ทำท่าจะมีขนาดใหญ่โตไปกว่าการปฏิบัติการในกาซาในคราวก่อนๆของพวกเขาอย่างมากมาย โดยที่การปฏิบัติการในอดีตนั้นพวกเจ้าหน้าที่อิสราเอลเคยอ้างอิงเรียกขานกันว่าเป็นการตัดหญ้าที่มุ่งบั่นทอนสมรรถนะทางทหารของฮามาสแต่ไม่ถึงขนาดที่จะกำจัดพวกเขาให้สิ้นซากได้ ในเรื่องนี้อิสราเอลเคยสู้รบกับฮามาสในความขัดแย้งก่อนหน้านี้มาแล้วสามครั้งคือในปี สองพันแปด และ สองพันเก้า ในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสี่ โดยมี สอง ครั้งที่ได้กำลังทหารในการเปิดการรุกรานทางภาคพื้นดินในขอบเขตจำกัดในการรณรงค์เหล่านั้นพวกผู้นำอิสราเอลไม่เคยประกาศคำโตว่าจะทำลายฮามาสให้สิ้นซากได้ไม่เหมือนกับคราวนี้ซึ่งในการเผชิญหน้ากันสามหนนั้นมีฝ่ายปาเลสไตน์เสียชีวิตไปถึง สี่พัน คนส่วนฝ่ายอิสราเอลก็ตายกันไม่ถึง หนึ่งร้อย คน อย่างไรก็ดีในวอชิงตันนั้นมองสถานการณ์นี้ในแง่สดใสน้อยกว่า พวกเขาไม่เคยเชื่อว่าอิสราเอลจะสามารถทำลายพวกฮามาสได้อย่างเบ็ดเสร็จหรอก รวมทั้งผู้เจ้าหน้าที่สหรัฐก็ยังมองไม่ออกเลยว่าอิสราเอลต้องการจะยึดพื้นที่กาซาส่วนใดๆเอาไว้ อย่าว่าแต่กลับเข้าไปยึดครองดินแดนนี้เอาไว้ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง และก็ยังกล่าวต่อไปว่ามันก็มีฉากทัศน์เป็นไปได้มากกว่าคือกองกำลังอิสราเอลบุกเข้าไปเข่นฆ่ากวาดจับสมาชิกฮามาสเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ระเบิดทำลายบรรดาอุโมงค์ใต้ดินและโรงงานผลิตจรวด หลังจากนั้นที่จำนวนการบาดเจ็บล้มตายของฝ่ายอิสราเอลเพิ่มสูงขึ้นก็จะมองหาหนทางสำหรับการประกาศชัยชนะแล้วก็ถอนตัวออกไปจากกาซา ซึ่งเมฆหมอกดำทะมึนของสงครามนี้มีความหวาดกลัวแผ่กระจายไปทั่วภูมิภาคแถบนี้ว่าสงครามครั้งนี้จะบานปลายล้ำไปกว่าแค่ดินแดนฉนวนกาซา โดยที่กลุ่มนักรบฮิชบอลเลาะห์ในเลบานอนและอิหร่านซึ่งเป็นผู้หนุนหลังพวกเขาได้รวมทั้งหนุนหลังฮามาสไปด้วยกันจะเปิดแนวรบใหญ่ๆด้านใหม่ๆขึ้นมาเพื่อสนับสนุนฮามาสด้วยและรัฐมนตรีต่างประเทศฮอสเซนอามีอับดอลลาเฮียนของอิหร่านได้ออกมากล่าวเตือนถึงความเป็นไปได้ที่ฝ่ายตนจะเปิดปฏิบัติการเข้าโจมตีก่อนเพื่อเล่นงานอิสราเอลและถ้าอิสราเอลขืนเดินหน้าต่อไปในเรื่องของการรุกรานกาซาเขากล่าวเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าอิหร่านจะไม่ยืนดูอยู่เฉยๆถ้าสหรัฐล้มเหลวไม่สามารถเหนี่ยวรั้งอิสราเอลเอาไว้ได้และพวกผู้นำอาหรับก็บอกกับบริงเคนซึ่งได้ ตระเวนเดินทางไปไปมาๆตามเมืองหลวงต่างๆในแถบภูมิภาคนี้ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าถึงแม้เขาจะมีการออกคำแถลงประณามฮามาสที่โจมตีพลเรือนอิสราเอลแต่พวกเขาก็ได้คัดค้านพฤติการของอิสราเอลที่กำลังเป็นการลงโทษแบบเหมาเข่งกับประชาชนธรรมดาชาวปาเลสไตน์ซึ่งพวกเขาหวั่นว่ามันจะกลายเป็นเชื้อปะทุทำให้เกิดความไม่สงบในระดับภูมิภาคนี้ขึ้นมาได้เขาก็ได้กล่าวว่าผู้คนจะต้องโกรธแค้นพุ่งพล่านในตลอดทั่วทั้งภูมิภาคเมื่อจำนวนคนบาดเจ็บล้มตายนั้นมีสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็บอกว่าเวลานี้วอชิงตันก็ได้จัดส่งหมู่เรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีของตนหมู่ที่สองนำโดยเรือบรรทุกเครื่องบิน ดี ไว ดี ไอ เซนฮาวได้เดินทางไปยังด้านตะวันออกของเมดิเตอร์เรเนียนแล้วและก็มีความกังวลกันอยู่ว่ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์อาจจะเข้าร่วมสงครามโดยการบุกโจมตีชายแดนทางภาคเหนือของอิสราเอลอย่างไรก็ดียังไม่มีสัญญาณใดๆว่ากองทัพสหรัฐจะเคลื่อนไหวตอบโต้โดยมีการปรับเปลี่ยนจากการตั้งทัพเพื่อมุ่งในการป้องปรามมาเป็นการเข้าร่วมสู้รบโดยตรงส่วนในอีกด้านหนึ่งแหล่งข่าวระดับภูมิภาคหลายรายก็บอกว่าวอชิงตันในเวลานี้กำลังเสนอการฟื้นฟูเพิ่มพลังให้แก่องค์การบริหารแห่งชาติปาเลสไตน์ขึ้นมาใหม่หลังจากที่องค์การนี้ได้สูญเสียอำนาจในการคุมดินแดนกาซาไปให้แก่ฮามาสในปี สองพันเจ็ด ถึงแม้ว่าก็ยังมีความสงสัยข้องใจกันมหาศาลว่าองค์การบริหารแห่งชาติปาเลสไตน์นี้หรือองค์การอื่นใดของปาเลสไตน์จะสามารถเข้าปกครองดินแดนแห่งนี้ได้หรือกระทั่งหากฮามาสถูกขับไล่ไสส่งออกไปสำเร็จแล้วมิลเลอร์ซึ่งเป็นอดีตผู้เจรจาของสหรัฐในตะวันออกกลางได้แสดงความข้องใจในเรื่องความเป็นไปได้ของการสถาปนารัฐปาเลสไตน์หลังยุคฮามาสที่เข้าทำหน้าที่ปกครองกาซาโดยมิลเลอร์บอกว่าผมสามารถบอกให้คุณเห็นได้ว่าจะทำยังไงเพื่อให้รวมทั้ง ยู เอ็น องค์การบริหารแห่งชาติปาเลสไตน์ซาอุดิอาระเบียอียิปต์โดยมีสหรัฐที่กำลังผนึกกำลังทางยุโรปจะเป็นผู้นำซึ่งจะเปลี่ยนแปลงกาซาจากสภาพที่เป็นเรือนจำ open air อยู่ในเวลานี้ให้กลายเป็นอะไรที่ดีขึ้นมาถ้าว่าอย่างนี้ภาพที่เกิดมาในขณะนี้มันเหมาะสมสำหรับที่จะเกิดขึ้นในกาแล็กซี่ที่ห่างไกลออกไปมากๆไม่ใช่จะมาเกิดบนพิภพนามว่าโลกใบนี้หรอกในเวลาเดียวกันนั้นเสียงเรียกร้องให้จัดตั้งพวกพื้นที่ระเบียงเพื่อมนุษยธรรมขึ้นมาภายในดินแดนกาซาตลอดจนยอมให้มีเส้นทางหลบหนีสำหรับพลเรือนชาวปาเลสไตน์ก็ก่อให้เกิดปฏิกิริยาในทางไม่เห็นด้วยอย่างแรงจากพวกชาติอาหรับที่เป็นเพื่อนบ้านโดยพวกเขาได้แสดงความหวั่นกลัวว่าการรุกรานของอิสราเอลในคราวนี้จะจุดชนวนให้เกิดกระแส การพลัดถิ่นอย่างถาวรของผู้คนจำนวนมากระลอกใหม่ขึ้นมา ซึ่งเป็นการฉายหนังซ้ำในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งสงครามสู้รบเพื่อเอกราชของอิสราเอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด และคราวสงครามอาหรับอิสราเอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทั้งนี้ชาวปาเลสไตน์จำนวนเป็นล้านล้านคนที่ถูกบังคับให้ต้องหลบหนีจากที่อยู่อาศัยในครั้งนั้น เวลานี้ก็ยังต้องเร่ร่อนมีชีวิตในฐานะผู้ลี้ภัยอยู่ในประเทศอาหรับต่างๆที่ยอมรับพวกเขาเข้าไปในตอนนั้น ซึ่งประธานาธิบดีอับเดลฟาตาอันซีซีของอียิปต์ได้แถลงว่าเขาปฏิเสธไม่ยอมรับการบังคับให้ชาวปาเลสไตน์ต้องพลัดถิ่นที่อยู่จากดินแดนของพวกเขา ซึ่งข้ามเข้ามาในแหลมไซนายของอียิปต์ซึ่งมีพรมแดนประชิดติดกับกาซาพร้อมกับกล่าวอีกว่าความเคลื่อนไหวในลักษณะนี้มีแต่จะเปลี่ยนให้พื้นที่แถบนี้กลายเป็นฐานสำหรับการโจมตีในการต่อต้านอิสราเอลเท่านั้น เขาประกาศว่าชาวอียิปต์จำนวนเป็นล้านๆก็จะประท้วงต่อต้านความเคลื่อนไหวเช่นนี้ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใด ส่วนในซีกตะวันออกของนครเยรูซาเล็มที่ถูกอิสราเอลยึดเอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนั้นก็ประกาศเข้าผนวกเป็นส่วนหนึ่งของประเทศตนอย่างเป็นถาวร รวมทั้งมีการขยายการจัดตั้งนิคมชาวยิวขึ้นมาตลอดทั่วทั้งดินแดนที่กองทัพอิสราเอลยังยึดครองอยู่ มันก็คือปัญหาแกนกลางที่ทำให้เกิดการขัดแย้งสู้รบกับชาวปาเลสไตน์ แต่ทางเนทันยาฮูของอิสราเอลซึ่งมีแนวความคิดแบบขวาจัดรุนแรงและคลั่งศาสนาอย่างเปิดเผยกำลังให้คำมั่นสัญญาที่จะผนวกดินแดนเพิ่มมากขึ้นอีกเพื่อให้ชาวยิวเข้าไปตั้งรกรากในผืนดินแห่งนี้ ส่วนในเขตเวสต์แบงก์ที่เป็นดินแดนอีกผืนหนึ่งของชาวปาเลสไตน์และถูกกองทัพอิสราเอลยึดครองเอาไว้นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมาก็มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้วหลายร้อยคนในเหตุการณ์ปะทะกันครั้งแล้วครั้งเล่ากับพวกทหารอิสราเอลและชาวยิวที่เข้าไปตั้งนิคมแถบนั้น แล้วก็มีความวิตกกังวลอย่างกว้างขวางว่าความรุนแรงอาจจะแผ่ครอบคลุมดินแดนแห่งนี้ด้วย ในขณะที่กาซาซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันกำลังตกอยู่ในกองเพลิงแห่งสงคราม ท้ายนี้ก็บอกได้เลยว่าฉากทัศน์จินตนาการแบบเลวร้ายที่สุดเท่าที่คนจะนึกออกไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไงก็ตามทีของจริงนั้นมันจะเลวร้ายยิ่งกว่านั้นเสียอีก ซึ่งแหล่งข่าวระดับภูมิภาครายที่สองก็ได้บอกไว้เมื่อพูดถึงความที่จะเป็นไปได้ในการสู้รบขัดแย้งครั้งนี้จะขยายตัวเลยออกไปจากฉนวนกาซาแห่งนี้